วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใหญ่ที่ตลาดกำลังจับตามองเลยครับ มีสัญญาณว่า Jerome Powell แล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED เนี่ย
ค่ะ
อาจจะใกล้ถึงจุดที่ต้องประกาศ หยุดลดขนาดงบดุล
อือหือ
หรือที่เรียกติดปากกันว่า quantitative tightening QT นั่นแหละครับ ในเร็วๆนี้
ใช่ค่ะ
เราจะมาลองแกะรอยกันดูครับ จากข้อมูลที่เรามีว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริง ผลกระทบจะเป็นยังไงบ้าง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาว่า การหยุด QT เนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่
ค่ะ กลไกมันเป็นยังไง
แล้วมันจะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงหุ้น คริปโต ทองคำน้ำมัน แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจจริง ๆ แค่ไหน
อืม
มีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ การส่งสัญญาณว่าจะยุติ QT นี่ถือเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะคะ ของการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงิน
ครับ
คือแม้ว่าเฟดอาจจะยังไม่รีบลดดอกเบี้ยตามมาทันทีนะคะ
อือฮึ
แต่มันก็เป็นการบอกเป็นนัยๆแล้วว่า ทิศทางลมของสภาพคล่องกำลังจะเปลี่ยนไป
อืม ก็น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ น่าติดตามมากว่า ตลาดจะตีความยังไง จะตอบสนองกับเรื่องนี้แบบไหน มีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ในการตัดสินใจครั้งนี้บ้างค่ะ
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานกันก่อนเลย คำว่ายุติ QT เนี่ย ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้ว เฟดเขาจะทำอะไรกันแน่ครับ
การยุติ QT ถ้าพูดง่ายๆนะคะ ก็คือเฟดจะหยุดการปล่อยให้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือ Treasuries นะคะ
ครับ
แล้วก็ตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อบ้านเป็นหลักประกันที่เรียกว่า Mortgage Backed Securities หรือ MBS
อ๋อ MBS
ใช่ค่ะ ที่เฟดถือครองอยู่เยอะๆเนี่ย ให้มันหมดอายุไปตามธรรมชาติ
ครับผม
โดยที่ไม่เข้าไปซื้อคืน หรือว่าซื้อล็อตใหม่มาเติม พูดอีกอย่างคือขนาดงบดุลของเฟดที่เคยหดตัวลงเรื่อยๆ ก็จะหยุดหดตัวค่ะ
อ๋อ หยุดหดคือไม่เล็กลงไปกว่านี้แล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งในเชิงเทคนิคแล้วมันก็เหมือนกับการที่เฟดหยุดใช้เครื่องมือทางอ้อม ในการดูดซับสภาพคล่อง
ครับ
หรือก็คือเงินดอลลาร์ออกจากระบบธนาคารแล้วก็ตลาดการเงินไปโดยปริยายนะคะ
อ๋อ เข้าใจภาพแล้วครับ คือจากที่เคยดูดเงินออกก็หยุดดูด
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วพอหยุดทำแบบนั้น กลไกที่ตามมาทันทีเลยคืออะไรครับ มันส่งผลต่อตัวเลขหรือตลาดการเงินยังไงบ้าง
ผลกระทบเชิงกลไกหลักๆนะคะ ที่คาดว่าจะเห็นได้ค่อนข้างเร็วเลยก็คือ
ครับ
อาจจะมีแรงกดดันเบาๆ ค่ะ ให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ yield โดยเฉพาะตัวระยะกลางถึงยาวปรับตัวลดลงบ้างนิดหน่อย
อืม ยิวลง
ค่ะ แล้วก็ส่วนต่างผลตอบแทนระหว่างหุ้นกู้เอกชนกับพันธบัตรรัฐบาล ที่เราเรียกว่า credit spread นะคะ
ครับผม
ก็อาจจะแคบลงนิดหน่อย สะท้อนว่าความเสี่ยงในมุมมองตลาดอาจจะลดลง
อ๋อ
และที่สำคัญก็คือ ภาวะทางการเงินโดยรวมหรือ financial conditions นะคะ
ครับ
จะค่อยๆ รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แม้ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายอาจจะยังทรงตัวอยู่ก็ตามค่ะ
แล้วมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ที่ FED อาจจะอยากส่งสัญญาณหยุด QT ในช่วงนี้ทำไมต้องทำตอนนี้หรือมีปัจจัยอะไรเบื้องหลังครับ
จุดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเฟดมักจะพยายามส่งสัญญาณเรื่องนี้ก่อนค่ะ
ก่อน
ก่อนที่ระบบเงินสำรองของธนาคารพาณิชย์ หรือ Bank Reserves ที่ฝากไว้กับเฟดเนี่ย มันจะลดลงไปจนถึงจุดที่แบบว่าตึงตัวเกินไป
อ๋อ กันไว้ก่อน
ใช่ค่ะ เป้าหมายก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความโกลาหลในตลาดกู้ยืมเงินระยะสั้นหรือ Repo Market
ครับ ที่เคยมีปัญหาปี 2019 ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นวุ่นวายกันมาก มันเหมือนการบริหารจัดการสภาพคล่องล่วงหน้า ไม่ให้ระบบการเงินโดยรวมต้องสะดุดลงนะคะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นเหมือนการป้องกันปัญหาไว้แต่เนิ่นๆ คล้ายๆการค่อยๆ แตะเบรกแทนที่จะเหยียบพรวดเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจกลไกคร่าวๆแล้ว มาถึงคำถามสำคัญที่นักลงทุนอยากรู้เลย คือแล้วมันกระทบกับสินทรัพย์ต่างๆ ที่เราท่านๆถืออยู่ยังไงบ้างครับ
ครับ เราลองไล่ดูกันทีละอย่างเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาดูผลกระทบที่คาดการณ์กันนะคะ มองภาพรวมทั้งระยะสั้นกลางไปเลยนะคะ
ครับผม
เริ่มที่ตัวพันธบัตรกับค่าเงินดอลลาร์ก่อนเลย
ครับ
อย่างที่บอกไปค่ะ การหยุด QT ก็น่าจะกดดันให้ยิวพันธบัตรโดยเฉพาะตัวยาวๆ ปรับลงเล็กน้อย
อืม
ซึ่งถ้า FED สื่อสารชัดเจนนะคะ ว่าจะหยุดจริง ๆ ก็อาจจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงได้บ้างเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆ
อืม ดอลลาร์อ่อนลง
ใช่ค่ะ ทีนี้มาถึงตลาดหุ้น
ครับ อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ กลุ่มที่น่าจะได้รับอานิสงส์ค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ พวก Mega Cap Tech ทั้งหลาย
ครับ พวก Big Tech
ใช่ค่ะ แล้วก็หุ้นเติบโตหรือ growth stocks
ทำไมกลุ่มนี้ถึงได้ประโยชน์ก่อนครับ
เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยเขามีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยที่ใช้คิดลดกระแสเงินสดในอนาคตค่อนข้างมากค่ะ ที่เรียกว่า duration sensitive
อ๋อ ครับ ครับ
พอยิวมีแนวโน้มลดลง มูลค่าปัจจุบันของกำไรในอนาคตที่คาดว่าจะได้มันก็ดูน่าสนใจขึ้น
ครับ
หรือที่เขาเรียกกันว่าเกิด multiple expansion นั่นเองค่ะทำให้ valuation มันดูดีขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ขยับไปที่คริปโตบ้างครับ กลุ่มนี้เป็นไง
สำหรับคริปโตเคอเรนซีนะคะ กลุ่มนี้ถือว่าไวต่อสภาพคล่องมากๆมากๆเลยค่ะ
ไวมาก
ใช่ค่ะ การหยุด QT เนี่ยเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณบวกเลยต่อบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวม
ครับ
แล้วก็อาจจะช่วยกระตุ้นให้มีกระแสเงินทุนไหลเข้าได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อืม ก็น่าจะคึกคักขึ้น
มีโอกาสค่ะ ส่วนทองคำล่ะคะ
ทองคำก็น่าสนใจครับ
ค่ะ ทองคำน่าจะได้รับแรงหนุนจาก 2 ทางหลักๆ เลย
ครับ มีอะไรบ้างครับ
1 คืออัตราผลตอบแทนที่แท้จริงหรือ real yield นะคะ
Real Yield
ใช่ค่ะ ก็คือ yield พันธบัตรหักลบด้วยเงินเฟ้อคาดการณ์ซึ่งตัวนี้มีแนวโน้มจะลดลงตาม yield พันธบัตร
ครับ
และ 2 ก็คือเงินดอลลาร์ที่อาจจะอ่อนค่าลง ซึ่งทั้งสองปัจจัยนี้โดยปกติแล้วมักจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำค่ะ
ชัดเจนครับ แล้วสุดท้ายน้ำมันล่ะครับ
สำหรับน้ำมันนะคะ การหยุด QT อาจจะส่งผลบวกทางอ้อมเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ผ่านมุมมองว่าเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นหน่อยหนุนความต้องการใช้น้ำมัน
ครับ
แต่ต้องย้ำเลยนะคะว่า ปัจจัยหลักจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนราคาน้ำมัน ยังคงเป็นเรื่องของการตัดสินใจของกลุ่ม OPEC Plus
อ๋อ เรื่อง supply
ใช่ค่ะ เรื่องปริมาณน้ำมันคงคลัง แล้วก็แน่นอนสถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ต่าง ๆ อันนั้นสำคัญกว่าค่ะ
แสดงว่า QT อาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักของน้ำมันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เป็นปัจจัยรองๆค่ะ
ฟังดูแล้วสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นเทค คริปโต แล้วก็รวมถึงทองคำน่าจะตอบรับเชิงบวกได้ค่อนข้างเร็วนะครับ
ใช่ค่ะ มีแนวโน้ม
แล้วในระยะกลางๆล่ะครับ พอสภาพคล่องเริ่มนิ่งขึ้น FED หยุด QT ไปสักพัก ภาพมันจะเปลี่ยนไปไหม หรือมีกลุ่มไหนที่จะตามเราบ้างครับ
ในระยะกลางนะคะ ถ้าสมมติว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้
ครับ
คือเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวลงอย่างค่อยๆ เป็นไป ที่เรียกว่า soft landing อะค่ะ
ครับ แบบนุ่มนวล
ใช่ค่ะ แล้ว FED ก็หยุด QT ได้สำเร็จจริงๆ
อือฮึ
เราก็น่าจะเริ่มเห็นเงื่อนไขการปล่อยสินเชื่อค่อยๆ ผ่อนคลายลง Credit Spread ก็น่าจะแคบลงต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้อาจจะส่งผลดีต่อไปยังหุ้นกลุ่มอื่น ๆ ที่อิงกับวัฏจักรเศรษฐกิจหรือ cyclicals นะคะ
อ๋อ กลุ่ม Cyclicals
ค่ะ โดยเฉพาะบริษัทที่มีงบดุลแข็งแกร่งนะคะ รวมถึงหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กหรือ small mid caps ด้วย
ครับ พวกหุ้นเล็ก
ค่ะ กลุ่มนี้อาจจะเริ่มฟื้นตัวตามมาได้
อืม น่าสนใจครับ แล้วทองคำกับคริปโตล่ะครับ ในระยะกลางยังไปต่อไหม
ทองคำกับคริปโตก็น่าจะยังได้รับแรงหนุนจากธีมสภาพคล่องที่มันไม่ได้ตึงตัวเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แต่แน่นอนว่าความผันผวนระหว่างทางเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวเลขเงินเฟ้อรายเดือนพวก CPI หรือ PCE ที่ประกาศออกมา
อ๋อ ต้องลุ้นตัวเลขเงินเฟ้อ
ใช่ค่ะ ว่าจะทำให้FED สบายใจหรือว่าจะต้องกลับมากังวลอีกรอบหนึ่ง
ครับ ส่วนน้ำมันก็คงตามภาวะเศรษฐกิจไป
ใช่ค่ะ ถ้าน้ำมันเศรษฐกิจ soft landing จริง ๆ อุปสงค์ก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นตามไปด้วย แต่ก็ยังต้องจับตาปัจจัยด้านอุปทานกับภูมิรัฐศาสตร์อย่างใกล้ชิดเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยน
แล้วถ้ามองยาวไปกว่านั้นอีกหน่อยล่ะครับ สมมุติว่าผ่านไปสักปี 2 ปี ภาพจะเป็นยังไงครับ
ถ้าอยู่ในสถานการณ์จำลองที่ดีที่สุดนะคะ ที่เรียกว่า best case scenario
ครับ
คือเศรษฐกิจสหรัฐ soft landing ได้จริง ๆ แล้วFED ก็สามารถรักษาระดับเงินสำรองในระบบธนาคารให้อยู่ในระดับที่เพียงพอ หรือ ample reserves ได้สำเร็จ
ครับ
อันนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องความปั่นป่วนในตลาดเงินระยะสั้นไปได้มากเลยค่ะ
ดีเลยครับ
แต่มันก็มีความท้าทายสำคัญหรือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่เหมือนกัน
คืออะไรครับ
คือถ้าเงินเฟ้อเกิดดื้อขึ้นมานะคะ
เอาเงินเฟ้อดื้อ
ใช่ค่ะ ไม่ยอมปรับตัวลงลาตามที่FED คาดหวังหรือที่อยากเห็น
ครับ
FED ก็อาจจะถูกบีบให้ต้องกลับลำนะคะ กลับมาใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดอีกครั้ง
อ๋อ อาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือกลับไปทำ QT อีก
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะต้องยืดการทำ QT ออกไปนานกว่าเดิม ซึ่งนั่นก็จะทำให้ความผันผวนและความไม่แน่นอนกลับเข้าสู่ตลาดอีกระลอกได้ค่ะ
ก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย กลับมาเจาะลึกที่หุ้นอีกนิดครับ นอกจากกลุ่มเทคที่น่าจะได้ประโยชน์เร็วแล้ว ภาพรวมของตลาดหุ้นหรือกลุ่มอื่นๆ มีมุมมองเพิ่มเติมไหมครับ อย่างเช่น กลุ่มการเงินหรือหุ้นเล็ก ๆ ที่เมื่อกี้พูดถึง
โดยรวมนะคะ การหยุด QT น่าจะสร้าง sentiment เชิงบวกให้กับตลาดหุ้นโดยรวมได้ค่ะ
ครับ
เพราะอย่างที่ว่ายิวมีแนวโน้มลดลง แล้วก็ภาวะการเงินโดยรวมมันผ่อนคลายขึ้น มันก็ช่วยหนุนการประเมินมูลค่าหุ้นหรือ valuation
ครับ
แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่า ปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญจริง ๆ ในระยะกลางถึงยาวเนี่ย มันคือกำไรของบริษัทจดทะเบียน
อ๋อ EPS
ใช่ค่ะ earnings per share ถ้ากำไรมันไม่เติบโตตามที่ตลาดคาดหวัง การปรับขึ้นของราคาหุ้นก็อาจจะไปได้ไม่ไกลนัก แม้ว่ายิวจะลดลงก็ตาม
อืม
ความเสี่ยงสำคัญก็ยังคงเป็นเรื่องเงินเฟ้อค่ะ ถ้าตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดการณ์บ่อยๆ เฟดก็อาจต้องส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวขึ้น หรือ hawkish ซึ่งอันนั้นก็จะกดดันตลาดหุ้นได้
แล้วกลุ่มการเงินล่ะครับ พวกธนาคาร
ค่ะ อาจจะถูกกดดันได้นะคะ ถ้ายิวพันธบัตรโดยรวมมันปรับตัวลง
อ๋อมีทั้งบวกทั้งลบ
ใช่ค่ะ ส่วนหุ้นขนาดกลางเล็กหรือ small mid caps อย่างที่บอกไปค่ะ อาจจะยังไม่ได้ตอบรับทันทีแต่ก็มีโอกาสฟื้นตัวตามมาในระยะถัดไป
ครับ
หากเศรษฐกิจส่งสัญญาณ soft landing ชัดเจนขึ้น แล้วก็ credit spread มันแคบลงจริง ๆ ค่ะ
ครับผม แล้วคริปโตที่เมื่อกี้บอกว่าไวต่อสภาพคล่องมาก เหมือนเป็นตัววัดสภาพคล่องเลยเนี่ย มีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับสำหรับสินทรัพย์กลุ่มนี้
ถูกต้องเลยค่ะ คริปโตนี่เหมือนเป็น beta ของสภาพคล่องเลยก็ว่าได้นะคะ
เบต้าสภาพคล่อง
ใช่ค่ะ ข่าวการหยุด QT เนี่ย มักจะกระตุ้นบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงหรือ risk on นะคะ แล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินไหลเข้าได้ดี
ครับ
แต่เหรียญก็มี 2 ด้านเสมอ ความเสี่ยงก็สูงมากเช่นกันค่ะ
อืม
หากมีสัญญาณว่าตัวเลขเงินเฟ้อหรือการจ้างงานยังคงร้อนแรงเกินไป จนทำให้เฟดต้องกลับมาส่งสัญญาณเข้มงวดอีกครั้ง
ครับ
คริปโตก็พร้อมที่จะปรับตัวลงแรงได้ทันทีเหมือนกัน เป็นสินทรัพย์ที่ต้องบริหารความเสี่ยงอย่างใกล้ชิดมากๆค่ะ
ผันผวนสูงจริง ๆ ส่วนทองคำปัจจัยหลักก็คือ Real Yield กับดอลลาร์ที่อาจจะอ่อนค่าลง แล้วน้ำมันที่ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบน้อยกว่า มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สำหรับทองคำใช่ค่ะ ปัจจัยขับเคลื่อนหลักยังคงเป็น real yields ที่คาดว่าจะลดลง แล้วก็ดอลลาร์ที่อาจอ่อนค่า
ครับ
บวกกับบทบาทในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven asset ด้วย หากมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจ หรือความผันผวนในตลาดอื่นๆ
ครับ
ความเสี่ยงสำคัญของทองคำคือ ถ้า real yield เกิดดีดกลับขึ้นไปแรงๆ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเพราะยิวพันธบัตรเพิ่มขึ้นหรือเงินเฟ้อคาดการณ์ลดลงเร็ว ก็จะกดดันราคาทองคำได้ค่ะ
ครับ
ส่วนน้ำมันก็ย้ำอีกทีว่าปัจจัยอื่นสำคัญกว่า ใช่ค่ะ ย้ำอีกครั้งว่าการหยุด QT เป็นปัจจัยสนับสนุนรองๆ ปัจจัยหลักจริง ๆ ยังคงเป็นเรื่องฝั่งอุปทานจากกลุ่ม OPEC Plus ปริมาณสต็อกน้ำมันดิบ แล้วก็ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆ ค่ะ
ครับ
แนวโน้มอาจจะบวกได้เล็กน้อยจากมุมมองเศรษฐกิจ แต่ก็จะยังคงมีความผันผวนสูงตามปัจจัยเฉพาะตัวเหล่านี้ค่ะ
แล้วการเปลี่ยนแปลงนโยบายในงบประดุลของ FED แบบนี้ มันจะส่งผลไปถึงเศรษฐกิจจริง ๆ ที่เราสัมผัสได้ในชีวิตประจำวัน ผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ แบบเศรษฐกิจจริง ๆ เลย
มันมีช่องทางการส่งผ่านหลักๆ อยู่ค่ะ
ครับ
ช่องทางแรกก็คือผ่านระบบการเงินโดยตรงเลยค่ะ
ครับ
อย่างที่เราคุยกันไป credit spread ที่แคบลง แล้วก็ต้นทุนการกู้ยืมที่อาจจะลดลงบ้างเล็กน้อย
อือฮึ
มันก็สามารถช่วยสนับสนุนการลงทุนของภาคธุรกิจได้ แล้วก็อาจจะช่วยพยุงภาคอสังหาริมทรัพย์ได้บ้างค่ะ
ครับ ช่องทางที่ 2 แล้วครับ
ช่องทางที่ 2 คือผ่านตลาดเงินค่ะ การที่FED หยุด QT ก่อนที่เงินสำรองในระบบจะตึงตัวเกินไป
ครับ
มันช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ตลาด repo ปั่นป่วนเหมือนปี 2019
อ๋อ กันไม่ให้เกิดวิกฤตสภาพคล่องระยะสั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น แล้วก็สภาพคล่องในระบบการเงินโดยรวมได้เลย
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือต้องเข้าใจพฤติกรรมของFED ด้วย
ครับ ยังไงครับ
ต้องเน้นย้ำว่าFED ยังคงยึดมั่นในการดำเนินนโยบายโดยอิงตามข้อมูลเศรษฐกิจที่เข้ามาหรือ data dependent นะคะ
อ๋อ ดูข้อมูลเป็นหลัก
ใช่ค่ะ การผ่อนคลายผ่านเครื่องมืองบดุลไม่ได้แปลว่าFED จะรีบลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามมาโดยอัตโนมัติเสมอไปนะคะ
อืม ไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยทันที
ไม่จำเป็นค่ะ ต้องดูข้อมูลเงินเฟ้อกับการจ้างงานเป็นหลักอยู่ดีค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ฟังดูแล้วก็มีทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงปนๆกันไปนะครับ แล้วถ้าอย่างนั้นอะไรคือจุดที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษ หรือเป็น Key Watch List ของเรื่องนี้เลยครับ
ประเด็นสำคัญที่ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ มีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือ สัญญาณความตึงตัวในตลาดเงิน
ครับ ดูจากอะไรได้บ้างครับ
ต้องคอยดูตัวเลขสำคัญสำคัญค่ะ เช่นระดับธุรกรรม reverse repo หรือ RRP
RRP
ใช่ค่ะ ซึ่งมันจะบอกเราว่ามีเงินสดส่วนเกินอยู่ในระบบธนาคารมากน้อยแค่ไหน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่FEDจ่ายให้เงินสำรองหรือ IORB
ครับ
อัตราดอกเบี้ยอ้างอิง SOFR แล้วก็ที่สำคัญคือส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยในตลาด Repo กับอัตราดอกเบี้ยนโยบาย Fed Funds Rate
อ๋อ ดู spread
ใช่ค่ะ ถ้าส่วนต่างเหล่านี้เริ่มถ่างออก มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าสภาพคล่องเริ่มตึงตัวแล้ว
ครับ ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย
ใช่ค่ะ อย่างที่สองแน่นอนว่าคือตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญรายเดือน
เงินเฟ้อกับการจ้างงาน
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลเงินเฟ้อ CPI PCE แล้วก็ข้อมูลการจ้างงาน ถ้าตัวเลขเหล่านี้ออกมาร้อนแรง
ครับ
หรือสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้มาก ๆ ก็อาจทำให้FEDต้องชะลอแผนการหยุด QT ออกไป หรืออาจจะต้องกลับมาส่งสัญญาณที่เข้มงวดขึ้นได้ค่ะ
ครับผม และอย่างสุดท้าย
อย่างสุดท้ายคือการสื่อสารของเฟดเองอันนี้สำคัญมากค่ะ
ครับ ฟังสิ่งที่เขาพูด
ใช่ค่ะ ต้องติดตามถ้อยแถลงของประธานเฟดแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างใกล้ชิดเลย เพื่อหาสัญญาณเกี่ยวกับระดับเงินสำรองเป้าหมายที่เฟดมองว่าเหมาะสม
ครับ
แล้วก็กรอบเวลาที่ชัดเจนมากขึ้นในการดำเนินการหยุด QT ว่าจะเป็นเมื่อไหร่แล้วก็อย่างไรค่ะ
ชัดเจนครับ สรุปภาพรวมอีกครั้งนะครับ ถ้า FED ส่งสัญญาณหยุด QT จริง ๆ ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงในระยะสั้นถึงกลาง โดยเฉพาะกลุ่มที่อ่อนไหวกับดอกเบี้ยสูง ๆ อย่างหุ้นเทค คริปโต รวมถึงทองคำด้วย
ค่ะ มีแนวโน้มเป็นแบบนั้น
แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่บนความไม่แน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทิศทางเงินเฟ้อในอนาคต แล้วก็การสื่อสารของ FED เองว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าให้ลองประเมินสถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณ 65%ตามการวิเคราะห์ของบางที่
ครับ
ก็คือเศรษฐกิจสหรัฐ soft landing แล้วเฟดก็สามารถหยุด QT ได้อย่างราบรื่น
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ยิวปรับลงเล็กน้อย หุ้นกลุ่ม Growth Tech ดูดีขึ้น ทองกับคริปโตได้รับแรงหนุนไปด้วย
นี่คือเคสที่ดีที่สุด
น่าจะเป็นเคสที่ตลาดหวังมากที่สุดค่ะ แต่มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันอาจจะราวๆ 25% ที่เงินเฟ้อจะยังคงดื้อไม่ยอมลงง่ายๆ
ครับ อือหือ
ทำให้เฟดต้องชะลอการหยุด QT หรืออาจจะต้องกลับมาเข้มงวดอีกครั้ง ซึ่งสถานการณ์นี้ก็จะกดดันสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่มที่อ่อนไหวต่อดอกเบี้ยสูง แล้วก็จะทำให้ทองกับคริปโตผันผวนในทางลบได้
ครับ แล้วก็มีเคสที่แย่กว่านั้นอีก
มีค่ะ อาจจะประมาณ 10%คือเกิดความปั่นป่วนรุนแรงในตลาดเงินขึ้นมาจริง ๆ
ครับ
เพราะเงินสำรองลดลงต่ำเกินไป ซึ่งอาจจะบีบให้เฟดต้องเข้ามาแทรกแซงด้วยการอัดฉีดสภาพคล่องฉุกเฉิน
โอ้โห
กรณีนี้ตลาดหุ้นจะผันผวนหนักมาก แล้วทองคำอาจจะทำหน้าที่เป็นหลุมหลบภัยได้ดีค่ะ
ฟังดูมีหลายฉากทัศน์เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วจากข้อมูลและการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ มีข้อแนะนำเชิงกลยุทธ์เบื้องต้นสำหรับนักลงทุนบ้างไหมครับ ว่าควรจะปรับตัวหรือเตรียมพร้อมยังไงดี
สำหรับข้อแนะนำเบื้องต้นนะคะ อาจจะเป็นแนวทางประมาณนี้ค่ะ
ครับ
1 คือ ติดตามการรายงานงบดุลของเฟดรายสัปดาห์ที่เป็นรายงาน H4.1 นะคะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนคือถ้อยแถลงของประธานเฟดและกรรมการเฟดท่านอื่นๆ อย่างใกล้ชิดเลย เพื่อพยายามจับจังหวะและสัญญาณการหยุด QT ที่แท้จริง
ครับ ตามข่าว FED ใกล้ชิด
ใช่ค่ะ 2 คือ ใช้ตัวชี้วัดสภาพคล่องในตลาดเงินที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้พวก RRP SOFR Spread
ครับ
เป็นเหมือนแดชบอร์ดส่วนตัวเลย เพื่อช่วยในการตัดสินใจปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในระยะสั้น หรือ tactical adjustments
อ๋อ ใช้เป็นเครื่องมือนำทาง
ใช่ค่ะ 3 คืออาจพิจารณาค่อยๆ ปรับพอร์ต โดยเพิ่มน้ำหนักให้กับสินทรัพย์ที่น่าจะได้รับประโยชน์จากแนวโน้มยิวที่ลดลง
ครับ
เช่นหุ้น growth tech หรือพันธบัตรระยะยาว แต่ต้องทำอย่างมีวินัยนะคะ ควบคู่ไปกับการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็อาจจะยังคงต้องมีทองคำติดพอร์ตไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อเป็นกันชนจากความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นได้
ครับ กระจายความเสี่ยง
ใช่ค่ะ และสุดท้ายสำหรับคริปโต
ครับ
ต้องเข้าใจธรรมชาติของมันว่า เป็นสินทรัพย์ที่เคลื่อนไหวตามกระแสสภาพคล่องและความเชื่อมั่นเป็นหลัก
ครับ
การลงทุนจึงควรเป็นไปในลักษณะของเก็งกำไรตามกระแสมากกว่า แล้วก็ต้องมีจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ชัดเจนเสมอ เพราะความผันผวนมันสูงมากจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนมากครับ เป็นข้อแนะนำที่น่าจะนำไปปรับใช้ได้ดีเลย
แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือต้องตระหนักอยู่เสมอว่า ทั้งหมดนี้เป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลและสมมุติฐานณปัจจุบัน
ครับผม
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง มันจะขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจใหม่ๆ ที่จะทยอยประกาศออกมา แล้วก็การตัดสินใจของเฟดในอนาคต ซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากที่เราคาดการไว้ก็ได้ค่ะ
ใช่เลยครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะครับ แม้ว่าเราจะพยายามวิเคราะห์ผลกระทบจากการหยุด QT กันไปแล้ว
ค่ะ
แต่บางทีสิ่งที่อาจจะสร้างความประหลาดใจหรือเซอร์ไพรส์กับตลาดได้มากกว่า อาจไม่ใช่แค่ตัวการตัดสินใจว่าจะหยุดหรือไม่หยุด
อืม
แต่เป็นวิธีการสื่อสารของเฟด
ใช่ค่ะ ความเร็วหรือความช้าในการดำเนินการหรือแม้กระทั่งการตอบสนองของตัวเลขเงินเฟ้อเอง ที่ไม่เป็นไปตามที่ใครคาดคิด
ถูกต้องครับ
สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่อาจนำไปสู่ความผันผวนในรูปแบบที่เราอาจจะยังไม่ได้เตรียมตัวรับมือก็เป็นได้นะคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ
ถูกใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง nonstop investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ และหากคุณมีการลงทุนสินทรัพย์ใดที่น่าสนใจ ให้เรา nonstop investment นำเล่าให้ฟัง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ